สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการบันทึกการเดินทางกับศิลปินมนูญกำเนิดทอง วันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่ถ้ำตลอด อยู่ในเขตเทศบาล เมืองทุ่งสงนะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจก็ถือโอกาสเก็บภาพมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศข้างในว่ามีอะไรกันบ้าง นี่คือบริเวณถ้ำตลอด ซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองทุ่งสง บรรยากาศห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติ ถึงแม้ว่าจะเป็นเดือนเมษายนอากาศร้อน แต่ธรรมชาติต้นไม้ยังเขียวชอุ่ม ทำให้เกิดความร่มรื่นณจุดนี้คือศาลาพ่อท่านคลิง ศาลาหลวงปู่เขียว ศาลาพ่อท่านสั่ง ส่วนของถ้ำตลอด ก็ยังมีพระพุทธรูปไว้สักการะบูชามากมาย ห้อมล้อมด้วยหน้าผาที่สูงชัน แล้วก็อีกมุมหนึ่งที่มีพระพุทธรูปไว้สักการะบูชา บรรยากาศภายในถ้ำ เป็นที่ประดิษฐานของพระนอน และมีพระพุทธรูปปางต่างๆประดิษฐานไว้ให้คนได้สักการะบูชา ที่ได้ชื่อว่าถ้ำตลอด เพราะสองฝั่งของถ้ำ มีทางทะลุเข้าหากันได้อากาศถ่ายเทสะดวก เข้ามาภายในถ้ำแล้วอากาศเย็นสบายถึงแม้จะเป็นฤดูร้อน เย็นใจเย็นกายด้วยพระพุทธรูปปางต่างๆผนังถ้ำ สะอาดไม่มีกลิ่นขี้ค้างคาว บริเวณผนังถ้ำ เต็มไปด้วยรูปวาดเกี่ยวกับเรื่องราวพุทธประวัติ นี่ก็อีกมุมหนึ่ง ที่เป็นรูปวาดพุทธประวัติโดยใช้สีน้ำมัน ภายในถ้ำเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปปางต่างๆซึ่งได้จัดไว้สวยงามเป็นยิ่งนัก ภายในถ้ำร่มเย็นร่มรื่น สบาย อากาศถ่ายเทสะดวก ผนังถ้ำด้านนอก จะมีต้นไทร ซึ่งร่มรื่น ในเวลาอากาศร้อน นี่คือศาลาหลวงปู่ทวด มีบันไดสำหรับเดินขึ้นไปชมภูมิทัศน์ของ เทศบาลเมืองทุ่งสงได้ บนภูเขาถ้ำตลอดแห่งนี้ ห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติและโขดหินอันสวยงาม ในยามที่อากาศร้อนภาวะโลกร้อนอย่างนี้นะครับต้องอาศัยธรรมชาติ มาที่นี่ก็ไม่ผิดหวังกับ ถ้ำตลอดอยู่ในเขตเทศบาลเมืองทุ่งสง ก็อากาศร่มเย็นสบาย ยังมีธรรมชาตินะครับแล้วก็บริเวณก็สะอาดนะครับมีห้องน้ำ ไว้บริการสะดวกมากมาย ใครที่จะดูโชคชะตาราศี ก็มีหมอดูมานั่งบริการอยู่ นะครับสบายฝากไว้มาเที่ยวทุ่งสงก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่ถ้ำตลอด นี่ในเขตเทศบาลเมืองทุ่งสงนะครับ ฝากดูแลเรื่องความสะอาดด้วยด้วยนะครับ